สวัสดีครับอยู่กับช่องชายหล่าครับผม ที่มาชมปาล์มสูงครับสิบกว่าเมตรนะครับ มือหนึ่งของเรานะครับผม ปาล์มร่วงเยอะมากครับฝนตก เอา โชว์ดิ ตักซิงเกิลดิวันน่ะยอกอ่ะ เออ เออ <laughs> โอ้หกครับผม เก่งปามสูงครับราชาครับผม หก หกครับผมเพื่อน เอ้ตัวน้องหก เจ้าตาไล่ใด ไล่เลียวเห็นนะ สุก กินปามสูง นี่คือตัวทีเด็ดครับ <laughs> มีแต่ไล่น้องๆ ฝนตก เขียวธรรมดาครับ เขียว ตัวเขียวขาว ผมเป็นเขียวคาร์บอนนะครับผม พูดการไล่ขยัน เจ้าบ่กรีดผ้าหลังเตี๋ย บ่ลงป่ะ
ลงมันซาทางซุ่ม
อืม
ให้มันบัง
ที่ว่ามือนึงมันที่ตอนนั้น
เป็นมือพวกเรา
<laughs> เออหกครับก่อนเนาะ เก่งความสูงเก่งความสูง ว่า เย็บนะครับผมเย็บปากคองฝุ่นอ่ะ ฝีมืออีหลีวะ <laughs> ต่อข้าศอก คำครับผม ปวดแขน ปาล์มนี้ต้นหกครับ สูงครับสูงมากปาล์ม สูงแล้วก็รกมากครับ ต้องตัดกับประมาณนี้ ทางเยอะครับ ต้องปลดทางครับผม ถ้าปลดทางเนี่ย ดูไม่เห็นทลายนะครับผม นี่ครับผม เขียวคาร์บอนนะครับ คมมากครับผม